รายการต่อไปติดตามรับชมเส้นทางบันเทิงและต่อด้วยละครหุบพญาเสือ วันนี้เสนอให้ชมเป็นตอนจบ และวันพรุ่งนี้ติดตามชมละครเรื่องใหม่ สัจจะในชุมโจรเสือสามฟ้าสาม วันนี้เสนอให้ชมเป็นตอนแรกค่ะ
ส่วนพุทธศาสนสุภาษิตวันนี้ โสวจัสตา การเป็นผู้ว่าง่ายสอนง่ายเป็นมงคลชีวิต
ภาพปิดท้ายวันนี้ค่ะ ห่มสบายแต่งกายมาเที่ยวงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราชครั้งที่ สามสิบหก จัดขึ้นวันที่ เก้า ถึง สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ พระนารายณ์ราชินีเวศจังหวัดลพบุรีนะคะ และโบราณสถานต่างๆในบริเวณใกล้เคียงกัน เราลากันไปพร้อมภาพนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ